สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาบอกบุญนะครับ ทำผ้าป่าโรงเรียนนะครับที่โรงเรียนที่ผมอยู่นะครับ ผม ไม่อยากจะรบกวนท่านหรอกครับแต่ว่าก็ถือว่าทำบุญร่วมกันสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมในในเราได้เกิดมานะครับเป็น พี่น้องนะครับที่ รู้จักนะครับกันนะครับด้วยนกเขาใหญ่นะครับผมก็ถือว่า เป็นโอกาสนะครับที่เราจะร่วมทำบุญกันครับพี่น้องครับซึ่งงานก็จะเริ่มทอดผ้าป่านะครับในวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งก็กำลัง จัดสถานที่นะครับจัดสถานที่นะครับโรงเรียนนะครับ เมื่อวานก็พากันจัดจนค่ำเลยครับพี่น้องครับนะ นะครับ ตอนนี้นะครับก็ถ้าใครอยากจะร่วม ทำบุญกับผมนะครับผมก็จะทิ้ง บัญชีธนาคารนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องเป็นชื่อของผมเท่านั้นนะครับชื่อบัญชี นะครับนะครับ น้องๆก็ซ้อม ซ้อมลำนะครับซ้อมลำที่จะเตรียม ต้อนรับพระป่านะครับผมในวันที่หนึ่งนะครับ เนาะท่านใดอยากจะร่วมไม่ได้กำหนดนะครับไม่ได้กำหนดว่าเท่าไหร่นะครับห้าบาทสิบบาทสองบาทสามบาทแล้วแต่จิตศรัทธาท่านนะครับผมที่จะ ร่วมทำบุญกับผมก่อนอื่นก็ต้อง กราบขอบพระคุณท่านเลยนะครับผมถ้าใครอยากจะมีนะครับจิตศรัทธานะครับมาร่วมทำบุญกับผมเนาะ อ่าก็จะทำเป็นต้นนะครับเป็นต้นที่เป็นเขาเรียกบ้านผมเรียกว่า อ่าต้นเงินนะครับต้นเงินก็คือจะอ่ารวมยอด ทั้งหมดแล้วก็เอาเงินนั้นมาเสียบใส่ต้นกล้วยนะครับเพื่อที่จะทำ เป็นต้นเงินแล้วก็จะบอกยอดว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านล่วงหน้าเลยนะครับผมร่วมทำบุญกับผมด้วยกันนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาหา อา อาจารย์ใหญ่นะครับ บ่อเจ้าคำแคนนะครับ อยู่หรือเปล่าครับขี่ผ่านมาเห็นแต่ เหมือนมีงานนะครับในหมู่บ้านนะครับ เห็นคนอยู่เต็มเลยครับพี่น้องครับ เป็นยังไงบ้างอาจารย์ใหญ่ไม่ได้มานานแล้วฝนตกมานี้หมานหรือเปล่า เมื่อวานนี่โทรหาเห็นว่าไปต่อนกด้วยนะครับ ได้สักแต้มหรือยังไม่ทราบเหมือนกัน ไปไหนหมดล่ะเงียบนะ ถ่ายขนเสร็จหรือยังนี่ ตัวไหนนี่ อะ ยังไง โอ้ขนยัง ร่วงอยู่นะครับนี่ ใช่ไหม อ่าไม่ทราบว่าตัวไหนเหมือนกัน อะไรเอา เจ้าอ้วนนะครับผมอยู่อยู่อ่าครับเจ้าอ้วนเอาอ้วนไปครับอ้วน เอาพ่ออูดไปไหน
ครับ ไป งานเขาเจ้าครับ
โอ้มีงานเลยวันนี้
แม่นครับ
งานอะไรงาน
งานศพครับ
โอ้งานศพนั่นเอง อ่ะก็ ไม่ได้ทำอะไรช่วงนี้กรง
เฮ็ดไว้อยู่ครับหลาย มันหลายหน่วยอยู่
ประมาณ
เกือบเกือบสิบอยู่ดอก
อืมเกือบเกือบสิบใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหมทาสีแล้วเรียบร้อยแล้ว
ประมาณ
พร้อมส่งไหมนี่เกือบสิบนี่
เหลือ ใส่ ใส่ก้น
ไอ้ที่สำเร็จแล้ว กี่ใบ
มีอยู่จักใบสองสามใบมั้ง
อ๋อแต่ว่าใส่แป๊บเดียวแหละเนาะใส่ใส่ใส่ตรงก้นมันนะ
เพิ่น ครับเพิ่นเฮ็ดไอ้ นั่นไว้คือเพิ่นยังบ่ทันใส่ก้น
ครับ อ่ะเป็นยังไงเมื่อวานเห็นว่าไปต่อนกแล้วพ่ออุ่น
ว่าจังซั่นครับ
หมานไหม
บ่
<laughs> อ่ะแน่นอนตัวไหนล่ะตัวนี้ ขันอยู่นี่เสียงดีจังเลย
กักครับ
เจ้ากักเออ โห นี่หลักฐานนะครับนี่หลักฐานใหม่ๆเมื่อวานใช่ไหมนี่ไอพ่ออูดไปใช่ไหมนี่
ครับ
ไปหยิบต่อ
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเอาตัวไหนไปอ้วน เจ้า
บ่อขยะบ่
ฮะ
บ่อขยะ
บ่อขยะนกขึ้นใหม่ใช่ไหม
แม่น
อืม
บ่ขยะเงียบ ตัว
ได้กี่ตัวยัง
ยังเพิ่งแอบ
อืม บ่อขยะใครต่อได้ตัวนี้
เพิ่นออกมาแล้วไผบ่
อืม
หมู่บ่รู้คือกัน
ครับ ถ้ามาแบบวันนี้ก็คงจะยุ่งครับพี่น้องครับถ้ามีงานเนาะอ้วนเนาะถ้ามีงานศพก็คือ จะช่วยกัน ทั้งหมู่บ้านนะครับผม อันนี้เพิ่งเพิ่งฝึกใช่ไหมนี่หรือว่า ฝึกมาเป็นปีแล้วหรือว่าเพิ่งเข้าพระเนียดปีนี้อ้วน
เพิ่งแอบ
อ่าเพิ่งฝึกปีนี้ อ่า นะครับดูตัวหน่อยเนาะเสียงอะไรเนาะเสียง เทียบครูว่าเทียบครูไหม เอาลองลองหน่อยที่ลองฟังเสียงหน่อยดิ โอ้นกสวยอยู่นะครับเนี่ย อ่า อายุกงเท่าไหร่แล้วนี่ประมาณ
มันสิ สิเข้าสอง เกือบสองปีแล้วล่ะ
อืม
ปีกว่าๆ
อืม
เห็นบ่ล่ะ
โอ้โห โอ้เสียงดีเจ้ากั๊กนี่ใช่บ่อเจ้าคำแคนไหมอ้วน
นะครับ
ต้นมะขามนะ
แม่นครับ
บ่อเดียวกันเลยใช่ไหม อ่า
กัด
เยื้องๆกันนิดนึง
ต้น เอ้ยแม่น ไอ้ข้างๆกันครับ
อ่า โอ้เสียงดีครับเจ้ากั๊ก เราจะได้ดูตัวเจ้ากั๊กอยู่นะครับ เฉลยกี่ตัวแล้วเจ้ากั๊ก ถึงห้ายัง
ได้ น่าจะ ถึงกี่ดอกมั้ง
อ่า
แต่ว่าบ่ได้เลี้ยงไว้
เอาละครับเอาละครับ ใช่ไหมนี่ นึกว่าจะไปคู
ก็มีตัวอยุนอาจารย์ตัวเลี้ยงเฉลยมัน ที่ได้เลี้ยง
เออเจ้าคำแคนคือเฉลยเจ้ากั๊กเนาะ
แม่นครับ
ใช่ครับ มันอยู่ไกลไปไหมอ้วนเหมือนมันจะคูนะแต่ว่า นั่นนะมันจะคูแล้วพองขนอยู่นะครับ เสียงอะไรนกตัวนี้
เสียงน้อยมหากลางถ้าขึ้นถ้าขึ้นต้นไม้มันเป็นเสียงกลาง
อืม ครับ อือเสียงเจ้ากั๊กนี่ชัดเจนมากครับพี่น้องครับ อืม คูเลยเนาะ เฮ้ยดูเจ้ากั๊กดีกว่าอ้วน ตัวไหนกรงแดงนี่ใช่ไหมเจ้ากั๊ก
แม่นครับ
เสียงนะครับสุดๆเลย ต่อได้เจ้าคำแคนนะครับนกตัวนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูตัวนกที่ เขาต่อได้นะครับเป็นยังไงนกต่อที่ต่อได้เจ้าคำแคน อ่าโอ้นี่นะห้อยนกโอเคเลยครับลักษณะนี้ ครับไม่ใกล้กันจนเกินไป นะครับแล้วก็มีผ้ามีผ้าเขียวๆ กั้นไว้นะครับดีที่สุดนะครับอย่างนี้ ถ้าเป็นเซียนรุ่นเก่านี่ ท่านจะไม่ ให้นกต่อนี่นั่นเลยนะครับแยกเลยแยกไว้ต่างหากเลย เอาเอา กำลังจะคูแล้วพองขนแล้ว อืม คูไหมอ้วน ฮะไม่เป็นไรอ้วน
คู่เดี๋ยวก็คู่ด้วยกันแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวก็คู่
มาดูเจ้ากั๊กก่อนเจ้ากั๊กนี่ใช่บ่อเดียวกันไหม
แม่นครับ ได้ยึดต้นขาม
อ๋อต้นมะขาม ทีนี้ เอามันไปต่อถิ่นของมัน
แม่น
ไปได้เจ้าคำแคนอ่าซึ่งอ่าขึ้นขึ้นไปอ่าขึ้นไปอีกนิดนึงใช่ไหมมันจะเป็นเนินต้นมะม่วงแถวนั้นเนาะ
แม่นครับ ครับ
พ่ออูดเป็นคนได้นะครับ นี่นะครับเจ้ากั๊กนะตอนนี้นะครับบ่อเดียวกันนะครับกับเจ้าคำแคน ครับก็มาดูนะครับนี่เจ้า เจ้ากั๊กนะครับอู้เสียงพอจริงครับนกตัวนี้ ถ้าขึ้นต้นไม้นี่คงจะ ชัดเจนเสียงนะครับ ใสแจ้วเลยครับพี่น้องครับ เป็นนก เสียงกลางลงนะครับผม ต่อได้เจ้าเจ้าแคนนี่เฉลยมันตัวที่เท่าไหร่
ตัวแรกครับ
ตัวแรกเลยใช่ไหมอืม
แม่น
เนี่ยครับ นกต่อเขานะครับ นกต่อที่โอ้สวยนะครับนกก็ คล้ายๆกันนะครับแต่ตัวนั้นนะของ อ่าอ่าเจ้าแคนนะคือลายเม็ดคอจะเยอะกว่านกตัวนี้แต่ก็ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่ามีน้อยนะครับมีเยอะเหมือนกันนะ อ่า ดูครับแตกมดงามก็มีเยอะอยู่เนาะ อ้วน
ครับ
สวยครับนกบ่อนี้ นกบ่อนี้เหลือกี่ตัวนะตอนนี้อ้วนเหลือเจ้ากั๊กเจ้าคำแคน เหลืออีกไหม อ่า เอาละครับทีนี้
อยู่นี่บ่เหลือเหลือเหลือตัวนี้เหลือตัวนี้ตัวเดียว
เพิ่งนึกได้ นกที่มาจากปรมาจารย์ใหญ่ที่ท่านเสียไป อาจารย์หยาด
มี ตัวนี้กับตัวนี้ บ่บ่ต้นมะขาม
อ๋อตัวไหนตัวตัวตัวที่ครูเมื่อกี้ใช่ไหม
แม่นครับ
โอ้นี่สีกลมสีน้ำเงินนี่
สุดรอ
ของของ อ่าเจ้าชื่อตั้งชื่อว่าเจ้าฟ้าขยาดใช่ไหม
สุดรอครับ
โอ้สุดหรอ <laughs> ที่เอามาจากพ่อหยาดอะเนาะ
แม่นเจ้าของมันตั้งว่าสุดรอ
อืม แต่ว่าตัวนี้สวยนะครับนกก็สวยเหมือนกันบอดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาดูนะครับเมื่อกี้ครูครับเสียงเพราะจริงๆได้ออกก็ยังนกเจ้าฟ้าขยาดเนี่ยเอาเขาเรียกเจ้าฟ้าขยาดก่อนแล้วกันนะ
แล้วก็เอาไปด้วยครับ มือ
อ่า แต่ยังไม่ได้เฉลยเนาะ
มือก้อนเนี่ยแล้วก็เอาไป
ครับนี่
เฉลย ได้
ได้แล้วใช่ไหม
ได้
โอ้จับเฉลยแล้วครับ
มันมันได้
อันนี้ประมาณห้าใช่ไหมห้าตัวใช่ไหมนกตัวนี้เจ้ากั๊กนี่ หรือเยอะกว่านั้น
น่าจะ เยอะกว่านั้นอยู่หรอก
ครับมันจำไม่ได้เนาะครับผมเอา
นกหลายตัว
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งครับของ ปรมาจารย์ใหญ่ที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วท่านหวงมากตัวนี้
เนี่ย
นะครับเนาะอ้วนเอาเก็บเจ้ากั๊กก่อน
ถ่ายคน
ครับมาดูอีกหนึ่งตัวครับพี่น้องครับบ่อเดียวกันนะอ้วนเนาะ
แมน
ต้นมะขามเหมือนกันเลยตัวนี้ใช่ไหม หรือว่า
ไอ้
ข้างๆกันเหมือน
ข้างๆกันครับซึ่งซึ่งกันไปมองทางกันดิต้นดู
เออ ครับ ตัวนี้เป็นนกปรมาจารย์หยาดนะครับพ่อหยาดนะครับถ้าท่านได้ดูคลิปผมผมเคยอสอบถามท่านอยู่นะครับถามเรื่องข้อมูลต่างๆอยู่แต่ว่าตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับซึ่งนกตัวนี้ท่านเอาไปเก็บไว้บ้าน น้องวันเนาะ ครับแล้วท่านเสียชีวิตพ่ออูดก็เลยเอามาเพราะว่าพ่ออูดกับพ่อหยาดนี่คือเป็นเพื่อนสนิทกันต่อนก กินหัวกินท้ายมาด้วยกันนะครับตั้งแต่สมัยแรกๆแล้วนะครับนี่ ท่านก็เลยเอามาเก็บไว้รำลึกถึงครับ อ่าเอาเอาเข้าพระเนียดเรียกกี่ครั้งแล้ววันนี้
โอ้โหหลาย
อ่า
มันได้จะได้ประมาณสามตัวสี่ตัวเลยที
เอาสามสี่ตัว หางไม่หักเลยตรงตัวนี้
นี่ ปีนี้เพิ่งออกไปสองเที่ยวมั้ง
ครับหลังจากถ่ายคนเสร็จ อ่า เนี่ยครับ บ่อเดียวกันนะครับบ่อบ่อต้นมะขาม เรียกว่าบ่อต้นมะขาม จะรู้กันดีตรงนั้นนะเนาะ
เหลืออยู่สองตัวอยู่นี่
วัน ครับ
ซึ่งมันตาย
ตายบ้างเนาะให้ให้ผมไปก็สองตัวนะครับตัวหนึ่ง เสียชีวิตครับพี่น้องครับเนื่องจากฝนครับ ฝนเต็มกระปุกอาหารกระปุกดินนะครับเอาไว้ข้างนอกแล้วมันเข้ามา กลับกลับบ้านมาไม่ทันครับ แล้วทีนี้มัน ก็นึกว่าไม่มีอะไรนะครับอพอ ประมาณวันสองวันไปดูโอ้โหครับ น้ำเต็มทุกกระปุก <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับไม่ได้กินข้าวครับกินแต่น้ำ นี่ครับโอ้โหตัวนี้สวยจริงครับยอมรับเลย นะ เจ้าอะไรนะชื่อ
สุดหล่อครับ
สุดหล่อนะครับผม เห็นแต่พ่ออูดเรียกว่าเจ้าฟ้าขยาดว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> เอาโอเคนะครับพี่น้องครับได้ยินเสียงครูอยู่เมื่อกี้นกเสียงกลางนะครับเสียงกลางนวลๆนี่แหละเมื่อกี้นี่นะครับเข้าพะเนียดเราขึ้นต้นไม้คงจะโอ้โหเสียงควงน่าดูนะอ้วนเนาะ ครับผมก็เอาไม่เป็นไรครับวันนี้ถือว่า อ่าไม่ได้เจอพ่ออูดเพราะว่าท่านมีงานครับงานศพคือคนอีสานเนี่ยถ้าเกิดแถวบ้านไหนมีงานศพก็คือจะไปช่วยกัน ทั้งหมู่บ้านเลยนะอ้วนเนาะยิ่งหมู่บ้านคำแคนนี่เป็นบ้านที่ไม่ถือว่าใหญ่มาก นะครับถ้ามีงาน ครั้งหนึ่งก็ ไปร่วมกันครับยิ่งพ่ออูดก็ท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในหมู่บ้านก็ต้องไปนะครับผมนะครับเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้ามาดูใหม่กรงแต่ว่า ช่วงนี้ยังทำไม่ได้เพราะว่าคนนั่นอยู่
แม่น
อาจจะสักสองสามวันหลังจากเสร็จ
เพิ่นเอาไป วันจันทร์มั้งครับ
อ๋อ
วันจันทร์
ครับผมครับผมเดี๋ยวผมจะมาใหม่แล้วกันหลังจากที่อ่าท่านเข้าตูดเข้าอะไรเสร็จแล้วอ่ะครับก้นกรงอ่ะเอาเข้าให้เสร็จแล้วค่อยโทรหากันใหม่นะครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับถือว่ามาเห็นนกบ่อเจ้าคำแคนนะครับ สองตัวที่นี่นะครับสวยแล้วก็ มาเจอเจ้ากั๊กซึ่งเป็นนกต่อที่ได้เจ้าคำแคนนะครับผมบ่อเดียวกันนะครับนี่แหละมันเกี่ยวกับบ่อนะครับนก สามตัวนี้ก็คือเห็นไหมนะครับดูแล้วก็คือ เป็นต่อครับนะได้ตัวนี้ก็ สองถึงสามตัวนะตัวนั้นก็ห้าตัวแล้วครับนั่นแหละเข้าแคนก็หนึ่งแล้วครับผม <laughs> เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะเป็นไงผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดติดตามข้อมูลของใครนะครับสำหรับผมกับ เจ้าอ้วนครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพ่ออูดครับไปก่อนครับอ้วนครับสวัสดีครับ
ครับ